ดูความสวยกัน สวยนะ
ปู่นาเทพ
ปู่นาเทพโอเค ต่อไป อนุญาตนะ ครับ
ชมครับอันนี้เหมือนองค์ลงหรือเปล่าเดี๋ยวก็อันนี้ต้องบอกก่อนไม่ใช่ผีเข้าแล้วนะแต่หลังหัวของผู้ชายคนนี้มีรูปยักษ์
ใช่ ใช่ ท้าวเวสสุวรรณ
แล้วประเด็นคือเขายังไงมาพึ่งขุนกวีทำไมอ่ะ
คือเหมือนก่อนหน้านี้มาให้ขุนกวีสักให้เหมือนนับถือค่ะนับถือขุนกวีติดตามมานานแล้วก็เลยมาสักรูปท้าวเวสสุวรรณรูปยักษ์แล้วคนนี้วันรุ่งขึ้นก็คือวันนี้เหมือนมาให้ขุนกวีเนี่ยปลุกยักษ์ให้เหมือนให้คุ้มครองดูแลให้ท่านคุ้มครองดูแลตัวเองพอปลุกปั๊บเนี่ย
ปลุก อ๋อเหรอ
เขาก็เลยแบบมีอาการของขึ้นแบบนี้เหมือนห้ามตัวเองไม่ได้อะค่ะ
ยักษ์มา ขุนกวีก็บอกผมชินแล้วเหรอเพราะคนชอบดราม่าเรื่องของผม่เยอะเนี่ยนะฮะแล้วเรื่องราวนี้โพสต์วันที่22พฤศจิกายนใช่ไหมแต่เหตุการณ์จริงคือเดือนกรกฎาคมซึ่งมันนานมาแล้วพระที่อยู่ในคลิปเขาก็สึกเรียบร้อยแล้วด้วยฟังสัมภาษณ์ขุนกวีหน่อยฮะ
ดราม่า ใช ใช่ ค่ะ
อ๋อคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปประมาณสักเกือบ2 เดือนนะจะ2 เดือนแล้วตอนที่ผมสึกใหม่ๆ พระในรูปก็เพิ่งสึกเมื่อวานนี้ที่เห็นนะ ผมก็เพิ่งเอามาลงเมื่อวานนี้พอดีเห็นแกสึกผมก็เลยเอามาลง ก็เป็นคลิปที่ เหมือนกับคือแกสักยันต์เสียนนี่ไว้ที่หัวเห็นไหมเสียนตรงเนี้ยด้านเนี้ยเสียนตรงเนี้ยไว้ที่หัวแกไว้ที่ศีรษะแกทีนี้ก็คือเหมือนกับ มาปลุกอะเพราะก่อนที่ว่า พระจะบวชอะนะ ก่อนที่พระจะบวชนะฮะเขาพระก็สักศึกษาไอ้เขาเรียกศรัทธาผมมาอยู่แล้วอะนะทีนี้รู้ข่าวว่าผมบวช อยู่ที่วัดเขาเหล็กกุลกวีอนุสรณ์ที่จังหวัดอุตรดิตถ์อะ พระก็ตามผมมาด้วยตอนนั้นอะทีนี้ผมสึกก่อนผมก็เลยบอกว่าให้ดูแลวัดเขาเหล็กกุลกวีอนุสรณ์นะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่ปฏิบัติธรรมร้างแกก็อยู่ ให้แกอยู่1 พรรษาไง แต่ทีนี้ช่วงที่ว่าแกสักยันต์ไปอะนะที่ตรงศีรษะผมก็เลยปลุกเวลาปลุกแล้วก็มีอาการตามคลิปเลยคือประมาณนั้น
ซึ่งการปลุกในที่นี้คือเพื่อจุดประสงค์อะไร
ล่าสุดเราได้คุยกับเจ้าตัวใช่ไหมอ๋อเขารู้จักกับขุนกวีมาก่อน
ใช่ ใช่รู้จักกันมาก่อนแล้วก็นับถือกันมาก่อนอยู่แล้วแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยสักรูปของขุนกวีแล้วก็รูปยักษ์เนี่ยไว้ที่แขนซ้ายอยู่แล้ว
ใช่ไหม อ๋อมีรูปขุนกวีด้วยเหรอ
ใช่ที่แขนซ้าย
ไหนวันนี้เราคุยกับเขาเลยนี่ สึกแล้วเป็นไงบ้างเมย์
ชื่อขุนกวีเนี่ยค่ะ ซึ่งทางด้านพระกิติกรตอนนี้ก็สึกแล้วเป็นนายกิติกรเนี่ยนะคะก็บอกว่าก็เสียใจเหมือนกันที่เหมือนกับว่าไปทำตอนที่อยู่ในผ้าเหลืองคือไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ศาสนาเสื่อมเสียแค่ว่านับถือขุนกวีแล้วอยากไปสักแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อจริงๆเขามีรูปแขนให้ดูด้วยใช่ไหม
ใช่มีรูปแขนที่สัก
อ๋อ
ชื่อขุนกวีเนี่ยค่ะ
นี่ฮะขอโทษจริงๆนะครับที่ทำให้คนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้มีเสียงเจ้าตัวเปิดใจกับเรานะฮะ
กับรูปยักษ์
ก็ประมาณ 3-4 เดือนตอนนั้นเป็นพระอยู่
อืม
ครับ
ก็คือตอนนั้นเราบวชเป็นพระอยู่แล้วทำไมตอนนั้นเราถึงตัดสินใจไปสักอันนี้อะค่ะคือ
ก็ เคารพศรัทธาในตัวอาจารย์ขุนกวีก็ เป็นครูบาอาจารย์ ก็เลยไปสักครับ
อืม